สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพรีวิวก่อนเกมอาร์เซนอลเจอกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกแรกกันนะครับ โดยเกมนี้ก็จะลงฟาดแข่งกันในคืนวันอังคารที่ แปด เมษายนเวลาตีสองนะครับขึ้นในตารางก็จะเป็น เก้า เมษายนเนาะเลกแรกนี้เนี่ยเตะกันที่บ้านอาร์เซนอลก่อนครับเอมิเรตสเตเดียมณลอนดอนแล้วการเจอกันของ สอง ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับอาร์เซนอลยังไม่เคยได้แชมป์ ucl เจอกับมาดริดที่ได้แชมป์ ucl เยอะที่สุด ซึ่งหากมองแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมาดริดชนะชัวร์นะครับอาร์เซนอลจะอะไรไปสู้ประสบการณ์มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าช่วงหลังนี้มาดริดก็กระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดก็แพ้บาเลนเซียเออโดนคาบ้านไปเนาะแต่อาร์เซนอลนัดล่าสุดก็สะดุดเหมือนกันนะครับเสมอเอเวอร์ตันเนาะ หนึ่งหนึ่ง เอาละสิครับเป็นสองทีมที่เริ่มจะเดายากแล้วนะครับเออจะสะดุดก็สะดุดพร้อมกันเลยอะเอาไงอะแต่อาร์เซนอลในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็ถือว่าหาร่องหารอยตัวเองเจอแล้วนะเออตั้งแต่อาร์เตต้ามาทำทีมก็เริ่มแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับปีนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะนานๆจะได้มาแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วทะลุมาถึงรอบ แปด ทีมเลยอ่ะและหลังจากนี้พวกเขาก็ต้องโฟกัสถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักแล้วล่ะครับเนื่องจาก เอฟ เอ คัพก็แห้วไปแล้วนะครับล่าสุดพรีเมียร์ลีกก็เสร็จให้ลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้พวกเขาต้องหันมาใส่เต็มกับถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนี้แล้วล่ะครับถ้าเกิดว่าได้ถ้วยนี้ขึ้นมาเนี่ยโหนอกจากจะไม่มีแฟนบอลบ่นหรือว่าเลยเนี่ยยังจะเป็นปีที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำนะครับแต่อะไรก็ตามครับรอบนี้พวกเขาเจอมาดริดไงแชมป์เก่าและเป็นเจ้าพ่อถ้วยนี้ด้วยนะครับเอาไงเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ยสตาร์เต็มทีมเลยแล้วเล่นรายการนี้เหมือนมีพลัง buff เพิ่มขึ้นอีกโอ้โหแต่นะครับถึงแม้ว่าจะแกร่งและไร้เทียมทานขนาดไหนนัดไหนจะแพ้พวกเขาก็แพ้ดื้อๆนะมาดริดอ่ะซึ่งอาร์เซนอลก็ต้องไปศึกษานะครับว่าเอ้ยที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้ๆกันเนี่ยเพราะอะไรนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากเตรียมแผนไว้สำหรับปีหน้านะครับกลัวเจอกันอีกเนี่ยอ่ะอาร์เซนอลไปซื้อแอนโทนีไว้เลยครับปีหน้าเจอกันไม่ต้องห่วงครับมีมหาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเขาเจอมาดริดไม่ต้องกลัวเลยครับ ถัดมานะครับสภาพความพร้อมของแต่ละทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหก็เจ็บหลายตัวอยู่นะสเตอร์ลิงติดโทษแบนแกเบรียลเจ็บล่าสุดอ่ะโอ้โหเสียหายอยู่นะเซซุสฮาแวตคาราฟิโอลี่แล้วก็โทมิยาสุนะครับแต่ที่ข่าวดีก็คือได้ซาก้ากลับมาแล้วนะครับก็ลุ้นว่าเกมนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงเลยไหมนะครับเกมก่อนกับเอเวอร์ตันก็ลงเป็นตัวสำรองอยู่ก็ถือว่าเคาะสนิมเนาะ ส่วนโอเดกาดก็พร้อมเป็นกำลังหลักนะครับนอกจากนี้ก็มีมาร์ติเนลลี่ทรอสซาพร้อมเป็นกำลังเสริมนะครับแล้วกลางก็มีเดแคนไลท์นะครับพร้อมลงประจำหน้าที่โมเรโนจอร์จินโยอ่ะหลังก็ซาดิบาครับโกรายานะครับน่าจะพร้อมโชว์ความเหนียวถัดมาครับฝั่งมาดริดนะครับชัวเมนี่ติดโทษแบนครับลูนินเจ็บคาปาเคาเซบายอสมิลิเตาแล้วก็เมนดี้เจ็บนะครับคือมาดริดเนี่ยมีปัญหาแค่กองหลังครับแถวบริเวณหน้าเนี่ยไม่ห่วงเลยครับจัดได้เต็มสูบนะครับเอ็มบัปเป้ วินิซิอุส เบลลิงแฮม โรดิโกพร้อมลงครับกลางก็บาลเบเดโมดริดเป็นตัวเก่านะครับและแน่นอนครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับมหาเทพเอนดริกนะครับบ๊อบบี้เอนดริกถ้าเกิดเอ็มบัปเป้หรือตัวหลักคนไหนเล่นไม่ออกเนี่ยพร้อมส่งเขาลงนะครับเป็นตัวแทนเป็นไพ่เด็ดไม่ได้ปั่นอย่างเดียวนะครับหลายๆครั้งเนี่ยลงไปเนี่ยก็สร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะครับลงไปยิงเลยอะไรเงี้ยเออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่ะแท็กติกเกมนี้นะครับผมว่าอาร์เซนอลน่าจะมาแบบสไตล์ครองบอลนะต่อบอลกันเนียนๆงามๆนะครับแต่ช้าลงเมื่อไหร่เนี่ยเออโดนมาดริดเล่นกลับแน่นะครับการโต้กลับของมาดริดเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วนะครับวินิซิอุสเอ็มบัปเป้นี่โอ้โหยังกระจรวดนะครับโรดิโก้ก็เร็วเบลลิงแฮมตรงกลางโคตรแผ่วๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝั่งมาดริดไม่ต้องครองบอลเยอะครับแต่ได้บอลทีเนี่ยเสียวาบทุกทีเนาะใช่ไหมเบลลิงแฮมคอยทะลุช่องคมๆให้เพื่อนอืมก็เตรียมตัวไว้ให้ดีอาร์เซนอลถัดมาครับเกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองฝั่งอาร์เซนอลแน่นอนครับโอเดการ์ดเนาะเด็กเก่ามาดริดด้วยนะครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญนะครับและซาก้าก็เพิ่งกลับมานะครับก็ต้องลุ้นว่าจะเคาะสนิมได้เลยไหมหรือต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดฟอร์มกลับมาเลยเนี่ยก็สนุกครับส่วนฝั่งมาดริดนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับตึงๆกันทั้งนั้นเนาะใช่ไหมผมยังเดาไม่ออกเลยนะครับว่าเกมนี้ใครจะเป็นพระเอกเบลลิงแฮมไหมวินีหรือเปล่าหรือเอ็มบัปเป้โรดิโก้ก็เป็นได้นะใช่ไหมคือมีหลายตัวมากนะครับหรือแม้กระทั่งเอนดริกเนี่ยถ้าเป็นเล่นนะครับถ้าเกิดส่งลงเนี่ยเผลอๆยิงได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ละตัวที่ซื้อมาเนี่ยพร้อมเป็นทีเด็ดทั้งนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความเก่าเนี่ยผมว่าเบลลิงแฮมวินีโรดิโกอาจจะเหนือกว่าคนอื่นนะเพราะเคยพาทีมเป็นแชมป์มาแล้วด้วยตัวเองใช่ไหมเหนือกว่าเอนดริกแน่นอนครับและแน่นอนก็เหนือกว่าเอ็มบัปเป้นะครับแต่เอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้เหนือกว่ามากหรอกเอ็มบัปเป้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกบ่อยอยู่แล้วนะครับโดยรวมผมว่าเรื่องความเก่าเนี่ยฝั่งมาดริดมีกันเต็มอยู่แล้วครับนี่ยังไม่พูดถึงคนอื่นนะโมดริดอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนไปเตะบอลกับเด็กข้างบ้านตอนเย็นน่ะ feel นั้นเลยความตื่นเต้นไม่มีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับผมว่ามาดริดได้เปรียบอาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดช่วงเวลาไหนมันมีความกดดันเข้ามาแทรกเนี่ยมาดริดยิ้มเลยนะครับเข้าทางถ้าเกิดอาร์เซนอลแบบโลกหรือกดดันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าว่าในเกมแรกนี้เนี่ยอาร์เซนอลได้เล่นในบ้านเนาะผมว่ามาดริดไม่น่าจะบุกมาถล่มถึงบ้านนะอ่ะอย่างแย่เลยอ่ะห่างไม่เกินสองลูกแต่ด้วยความที่ได้เล่นในบ้านเนาะผมก็จะให้ภาษีอาร์เซนอลขึ้นมานะครับมีพลังขึ้นมาเออก็อาจจะแบบเสมอได้หรืออาจจะชนะเลยด้วยซ้ำแต่ถามว่ามาดริดสะทกสะท้านไหมไม่ครับยังยิ้มอยู่นะครับแบบเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเลขสองนะจ๊ะ feel เนี้ยมาดริดมันนิ่งอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเกมแรกอาจจะบุกมาแพ้เนี่ยเกมสองก็รอเล่นเลยนะครับใช่ไหมเล่นในบ้านตัวเองด้วยเลขสองอ่ะโอ้โหเข้าทางครับแต่โดยรวมผมว่าเกมนี้อาจจะสู้กันสนุกนะครับอาร์เซนอลไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับเพราะเล่นในบ้านเนาะ เสมอกันแล้วกันสักแบบ สองสอง อะไรเงี้ยอ่ะเดานะนี่ไม่ใช่ทีเด็ดหรือแนะนำแนวทางในการชนะนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะครับทุกคนก็แสดงความคิดเห็นมาได้เนาะแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่าเลขแรกนี้เนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันอีกทีหลังเกมนะครับเจอกัน